ถ้าคุณมีอาการแบบนี้คุณอาจกำลังดื้ออินซูลินแบบที่ไม่รู้ตัว ลองเช็คดูนะคะ ถ้ามี 3 ข้อขึ้นไปอาจหมายถึงอินซูลินในร่างกายคุณเริ่มรวนแล้วค่ะ 10 สัญญาณดื้ออินซูลิน 1. หิวบ่อยโดยเฉพาะของหวานของเค็ม 2. อิ่มแล้วแต่ยังอยากกิน 3. ง่วงหรือว่าเหนื่อยมากหลังมื้ออาหาร 4. น้ำหนักลดไม่ได้แม้แต่กินน้อย 5. พุงแข็งเหมือนมีชั้นไขมันลึกๆ 6. ขี้ลืมสมองเบลอหัวตื้อ 7. คอคล้ำขาหนีบคล้ำหรือมีกระเนื้อ 8. ตื่นกลางคืนหรือหลับไม่สนิท 9. หงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน แล้วก็ 10 ตรวจสุขภาพแล้วแต่ว่าไขมันพอกตับหรือน้ำตาลคาบเส้น นี่ไม่ใช่เพราะว่าคุณขี้เกียจหรือไม่มีวินัย แต่มันคือระบบเผาผลาญคุณกำลังขัดขืนอินซูลินอยู่ค่ะ แต่ข่าวดีคือเรา reverse ได้นะ ถ้าอยากรู้ว่าต้องกินอะไรต้องปรับยังไงถึงจะคุมอินซูลินได้แบบยั่งยืน กดว่าอยากรู้นะคะ